สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในระดับอนุบาลสอง คุณครูแอมและคุณครูศิลาเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมภาษาไทยแสนสนุกค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูแอมก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระตัวใหม่กันค่ะ ก็คือ สระแอะนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้ลักษณะและการออกเสียงสระแอะกันค่ะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้น เวลาเราออกเสียง เราออกเสียงว่า แอะ แอะ เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกับคุณครูแอมดูสิคะ แอะ แอะ เก่งมากค่ะ เวลาเราเขียนนะคะ เราจะเขียนตรงนี้นะคะ สระแอนะคะ จะอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะ และก็สระอะจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะ เวลาเขียนนะคะ รวมกัน เราก็จะอ่านออกเสียงว่า สระแอะค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่ผสมสระแอะกันค่ะ คำแรกนะคะ กอ แอะ แกะ อ่านว่า แกะ คำต่อไปค่ะ งอ แอะ แงะ อ่านว่า แงะ ต่อไปค่ะ ตอ แอะ แตะ อ่านว่า แตะ คำต่อไปค่ะ นอ แอะ แนะ อ่านว่า แนะ คำต่อไปค่ะ หอ แอะ แหะ อ่านว่า แหะ
คอ แอะ แคะ อ่านว่าแคะ จอ แอะ แจะ อ่านว่าแจะ ทอ แอะ แทะ อ่านว่าแทะ พอ แอะ แพะ อ่านว่าแพะ อ แอะ แอะ อ่านว่าแอะ
และในวันนี้คุณครูก็มีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆมาดูคำแรกกันค่ะ กอแอะ แกะ อ่านว่าแกะ จอแอะ แจะ อ่านว่าแจะ ดอแอะ แดะ อ่านว่าแดะ ตอแอะ แตะ อ่านว่าแตะ บอแอะ แบะ อ่านว่าแบะ ปอแอะ แปะ อ่านว่าแปะ ขอแอะ แขะ อ่านว่าแขะ ถอแอะ แถะ อ่านว่าแถะ สอแอะ แสะ อ่านว่าแสะ หอแอะ แหะ อ่านว่าแหะ งอแอะ แงะ อ่านว่าแงะ ชอแอะ แชะ อ่านว่าแชะ ซอแอะ แซะ อ่านว่าแซะ นอแอะ แนะ อ่านว่าแนะ มอแอะ แมะ อ่านว่าแมะ ลอแอะ และ อ่านว่าและ ยอแอะ แยะ อ่านว่าแยะ และสุดท้าย วอแอะ แวะ อ่านว่าแวะ เมื่อเด็กๆได้ฝึกอ่านแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ อ่านคำที่ผสมกับสระแอะ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูระดับอนุบาลสองก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ